สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ บิ๊กซีโอเค ไปกันเราไปหานากันนะคะ นะเราก็มาดูรองเท้านี่ นะเรานะคะ เราก็มาที่บิ๊กซี นี่นะบิ๊กซี แล้วก็มาดูรองเท้ากันนะคะ แล้วนะดูอะไร <laughs> นี่เราก็มาดูนะคะนู่นน้องเรากับ พี่จอยนะคะ ไป ก็เราอยู่ตรงนู้นไป let's go ไปกันเลย ใช่ นี่นะคะ ไปดูนมอะไรนะไวตามิลกัน ดูนมไวตามิลกันนะคะ ดูนมไวตามิล อ่ะนี่ ทางนี้นะ พี่จอยมานี่ ไปซื้อนี่ค่ะทุกคน นี่น้องโค้ช นี่อ่ะดูนมไวตามิลกันค่ะ แต่ขอไม่ให้ใครเห็นนะคะ นี่ค่ะนม ไวตามิลนี่แต่ป้าหนับอยู่นี่ค่ะ ป้าหนับซื้ออะไร
ซื้อของฉันมั่งสิ
ฉันถ่าย
ซื้อแต่ของเธอ
นี่ นะ ถ่ายดีโอ นี่ต่อเลยนะ น้องนี่ไปไหนแล้วอ่ะ นี่นะคะ มาโซนนมเดี๋ยวขอสต็อปแป๊บนึงนะ ขอเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ มาพบกันแล้วเรามาดูไทนี่ทันกัน นี่ทุกคน นี่เป็นแก้วอันนี้ของใครอ่ะ เราก็ไม่รู้นะ นี่เป็นรวมเราอยากได้นะ นี่เดี๋ยวมากันนะเดี๋ยวเรามาหามันด้วยโอเค เอา ก็มาซื้อที่บิ๊กซีกันนะคะ ไม่ เอาก็ตอนนี้เราหา พี่จอยกับน้องเราไม่เจอ พี่จอยกับน้องเราหายไปไหนก็ไม่รู้ ต้นนะพี่จอยไปไหนอะ ไปหาพี่จอย กันนะคะ น่าจะไปตรงอื่นแล้วล่ะค่ะ ไปกัน ไปกันเลยค่ะ เราก็ตามป้าไปนะคะ อันนี้ก็มา โซนอาหารเด็กหรือว่า กาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ นี่กาแฟ นี่นะคะ กาแฟ ต่างๆเนาะ ให้ดู เป็นกาแฟเฮ้ย ช็อกโกแลตไม่ลงอย่างนี้ค่ะเนี่ย นี่ป้าเราก็ซื้อกาแฟให้เลย
42
ฝั่งนี้ก็จะมี
คุ้มกว่านะ
นมต่างๆเนาะ
เอา
ก็มีนมต่างๆ แค่มานะ นี่ค่ะ ไปกัน นี่เราก็ได้เวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ต่อไปนะช้าไปแล้วให้ต่อ ไปนะ ให้เธอเพียงเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ต่อไปนะ แล้วก็
ใส่
เราก็ไม่ให้ใครเห็นนะคะ
เป็นทางด้านเนื้อหมูนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูแมลงสันนอกสันในสามชั้นขาหมูนะคะ
ซื้อไส้กรอก
หรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนหมูต่างๆนะคะ มีกันหลากหลายเลยนะคะหรือว่าเป็นทางด้านแผนกผักผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกำผักหัวนะคะ มีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ผลไม้นะคะ วันนี้ก็หลากหลายเช่นกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเขียวองุ่นเนมอแอปเปิ้ลกาล่าแอปเปิ้ลฟูจินะคะ วันนี้มีหลากหลายเลยนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้าน แตงโมกินนารีแตงโมเลดี้นะคะ
นะ
เลดี้นะคะหรือว่าจะเป็นแตงโมโลแตงโมเหลืองนะคะวันนี้ก็หลากหลาย
เราไปหาป้า เดี๋ยวนะหนูไปหาป้าหนำนะ นี่นะคะป้าลำก็อยู่นู่นนะนู่น ไปกันเลย พอแล้วก็ สีน้ำเงิน ไหนอะ ตรงไหน
นั่นแหละเดิน
อ่าฮะหาตั้งนานนะ
คุณน้าไปไหน
ตอนนั้นอยู่ตรงนู้นค่ะ
ไม่เลยค่ะพี่น่าไม่เจอมากจะร้องไห้
ไป จะไปไหน หาใคร เอาไปเร็ว ไอรีน นี่นะคะเราก็มาดู
มาเร็วๆไปหาป้าหน่ะ
ของ เรื่องอยู่ตรงนู้นนู่นนั่นอยู่นู่นไงค่ะ นู่น ไป นี่อยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะคะ นี่
ชิ้นไหม
ลูกชิ้น
เข้าใจ
ก็อีสา สาสลาอา โฮอาฮาฮาลา ร้าน
ชิ้นไม่มี
นี่ พี่จอยเป็นยังไง <laughs> น้องลิม
ไม่ต้อง
แป๊บ
พอแล้วพอ
ไป เอาไปตามน้องลิมไปกับพี่จอยไป ไปกันเลยค่ะ นี่น้องเราก็แบบดีดานิดนึงนะคะ ก็คือนางแบบชอบเนี่ยแบบว่านางชอบไปไหนอะเนาะ นางชอบไปเที่ยวนะ นางชอบไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นะ ตอนนี้จะทำอะไรคะ
เนี่ยป้าหัวใจ24 บาทเลือกเลยจ้า
เร็วๆ เฮ้ยหัวใจจ้ะ พี่เราทำพี่จอย ตอนนี้มาดูอะไรคะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นนะคะ เรามาดูวุ้นเส้นกันนะ อลินตอนตามมา นี่พริกไทยก็มีนะผงบาร์บีคิวก็มี นี่อันนี้เป็นโซนขนมปังนะ นี่ พี่จอยเบานี่ นี่ เอ้ยไอลิน โดนหยิบเลย
มาเร็วๆมา
เบานี่ไง ไป
กันเลยนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแผนกเบเกอรี่กันเลยนะคะวันนี้ของเรา
เอาโดนัทไหม
เอาแม่ทั้งลินเอา
ขนมทางด้าน
แบบไหนเอาอันนี้เหรอไม่เอาอันนี้เหรอ พี่น่าไม่ชอบอ่ะเอาอะไรก็ได้ก็ได้อุ้ยกี่บาทเนี่ย
หรือว่าจะเป็นทางด้านแผนก
อ๋อ
ของเรานะคะวันนี้
พี่น่าอยากได้แบบนี้อ่ะน้องลีนี่
ไม่ได้มันไม่
เอานี้ก็ได้เอาไป ใส่พี่ที่จอยนี่ไหนขอดูก่อนให้ทุกคนดูก่อน นี่เราก็ซื้อแบบนี้ไปใช่ไหม
โดนัท
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ไปให้พี่จอย
ต่างๆนะคะวันนี้
พี่จอย
หรือว่าจะเป็นกลุ่มปลาหมึกนะคะหรือว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิม
ไปบอกกันนะ ไม่ไปบอกกันนะ
เอาเดินอุ้ย
อะไรจะ
อร่อยเหรอแบบเนี้ย
หนูไม่ชอบหรอก
ฮะ
ไม่อร่อย
เออมันไม่มีไส้ลีนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูตรงโน้นไป
ไปเปลี่ยน ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ลีนอย่าลีนอย่าดื้อลีนอย่า
มันไม่มีใครกิน อันดับมาเร็ว
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปตรงนี้ไง
นี่นะคะ แต่เราไปเปลี่ยนอันนะอันนี้มันไม่มีใคร กิน ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทางด้าน
มาเปลี่ยนอันนะคะ
เอาไว้
นี่เราจะเอาเป็นแบบนี้นะ นี่เอาไปแบบนี้
เอา
นี่เอาแบบนี้
ลีนมา
อันนี้62 บาท
ก็62
ใช่เท่ากัน
เอาไปไปพอละ
นมนะคะนมโยเกิร์ตไข่นะคะวันนี้ก็
ไป Let's go นี่ลูกชิ้น
จะมองหาสินค้าทางด้านฝ่ายอาหารสดของเรานะคะวันนี้
ลูกชิ้นมันต้องไปตลาด
สดใหม่ๆกันเลยนะคะ
ลีน
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคุกกี้
ไปดิ
นี่เราก็เดินไปเลยไอรีแล้วมัน ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็นี่ จะไปไหน เราจะไปคิดตังค์ เราก็เลยจะไป คิดสตังค์นะคะ เอากันนะมาเร็ว